เพลงชื่อโชนิจินะครับ
คือจะบอกว่า ไอประกาศเซมซิงเกิลเนี้ยค่ะ
เกี่ยวกับซิงเกิล3ครับ
เขาบอกว่าเราอ่ะจะได้รู้กันภายในก่อนที่คนนอกจะรู้ เขาบอกมาแบบนี้ในตอนแรกๆในแบบช่วง ในก่อนหน้านั้นอะในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเราอ่ะจะได้รู้ก่อนคนอื่นจะรู้จะไม่มีการประกาศเซอร์ไพรส์อะไรกลางงานแต่ไปไปมาๆรอบแรกไม่มี เขายังชั่วเขาคงไม่มีแหละมั้งอะไรอย่างงี้ แล้วก็คิดว่ามันก็คงเหมือนกันมั้งคล้ายๆกันรอบแรกกับรอบสองไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ชื่อที่ผมจะประกาศ คือเซมบัสึ
โอ้ร้องไห้เลยยังไม่ประกาศก็ร้องไห้แล้วอะแต่ก็ยัง แต่มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็อาจจะติดหรือเปล่านะหรือจะไม่ จะติดไหมนะอะไรอย่างงี้เพราะอย่างตอนจับมืออีคราวที่แล้วก่อนหน้านั้นที่มีงานคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ก็รู้สึกเอ้ยคนก็มีอยู่นะอะไรอย่างงี้คนก็มีมาจับมืออยู่นะ
ปัจจัยที่เป็น major หลักที่มี percentage มากที่สุดในการเลือกนะครับมาจากผลของการจับมือ
ก็เลยอาจจะติดก็ได้หรืออาจจะไม่ติด <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ร้องไห้ไปก่อนอะไรอย่างงี้ ก็แบบมิโอริข้างๆอยู่มิโอริอยู่ข้างๆโอ้มิโอริก็แบบร้องไห้แบบ ก็ปลอบมิโอริไปอะไรอย่างงี้ <laughs>
13 Namneung ครับ
แต่สุดท้ายติดก็โอ้ดีใจมากขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน สำหรับบัตรจับมือทุกใบและแรงเชียร์แรงสนับสนุน <laughs> โอ้ยทีมตอจวไม่ได้ไปโอ้ยน่าสงสารเขานะคะ <laughs> จอบสร้างเซอร์ไพรส์ทุกงาน นี่จะหัวใจวายก่อนแก่ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ ใจไปอยู่ตะตุ่มนู่นแล้ว <laughs> เหมือนกันค่ะใช่แบบเพื่อนแบบก็ติดกันไปหลายคนแล้วอะไรอย่างงี้ นามิดะเซอร์ไพรส์ไม่ติดรู้สึกยังไงก็ มันก็ รู้สึกเสียใจ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ชอบท่าเต้นมันมากนามีอยากเซอร์ไพรส์อ่ะ ใช่ ดูอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> คือเราก็ทุกคนอ่ะได้ซ้อมเพลงนี้คือทุกคนอ่ะซ้อมโชว์นิจิซ้อมเพลงนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะก่อนที่แบบว่าจะประกาศใช่ไหมก็รู้สึกชอบเพลงนี้มันรู้สึกเหมือนได้โชว์ เหมือนถ้าได้เต้นมันน่าจะได้โชว์ ถ้าเราเต้นได้และเต้นดี มันจะโชว์ skill การเต้นได้ดีเลยทีเดียวเพราะมันเป็นเพลงที่โชว์เต้นถูกไหมคะ แล้วชอบท่ามันมากเลยอ่ะแต่ก็ เห็นคนที่ติดแล้วก็เหมาะสมเหมือนกันก็ แล้วก็ให้ เห็นน้องๆที่ติดก็ดีใจกับน้องๆด้วยเหมือนเราก็รักน้องเนาะก็ถ้าน้องได้นะไหนๆเราก็ได้โชว์นิจิแหละก็เพลงนี้น้องได้ขึ้นมาบ้างเนี่ยก็รู้สึกดีใจแบบไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ รู้สึกดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ทำให้เต็มที่นะสู้ๆเหมือนกันนะ <laughs>